เอ๊ะ
ไม่ท
เอ๊ะนุกกลับมาแล้ว ตินตินตุนตินนานแล้วเหรอ
อย่าทำตัวเองสันตะกอน
อุ้ย โตน้องนอนนานนอนนาน
นนุชเป็นได้ยังนี่
โต
ผิดอะไรหมด
น้องนอนนานยังอ่ะ
เพิ่งจะนอนนี่
ตุนตินจ๋า โอ้ยคิดถึงจังคิดถึงจังเย้ ตุนติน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  เย้
เราคงจะแอบ
นั่นคิดถึงตุนตินจัง
น้ำยาดีกว่า
ตาจ๋า
ตู้นารินอันนี้ไม่ได้หรอก จริงๆทำอันนี้ได้ไหม
ตาจ๋า เช็ดปากทำไม
อันไหน
ดูหน้า ยิ้มได้เหรอชอบใช่ไหมล่ะ
ไม่ทันแล้ว
ตุนติน โตมานี่เร็ว ตุนตินครับ ตุนตินนานุกลับมาแล้ว
อุ้ย
นานุกลับมาจากงานแต่งงานแล้ว เร็วโต อะเตอ พละการนะเดี๋ยวนี้เข้าห้องนอนนนุชโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ มาถึงเล่นเกมกันนานยังเนี่ยฮะ ถ้านานุกลับมาตีหนึ่งก็ยังเห็นอยู่เนาะ ตาตา ตาตา ตื่นตื่น ตื่นเร็ว
ตื่นเร็วมาเล่นเกมเร็ว
ตื่น ตื่น ตื่นตื่นตุนตีน
ตื่นเล่นเกมเร็ว
ตาจ๋าตื่น
ตื่นเล่นเกม
ตาโอ้ยแองจี้ <laughs> น่ารักจัง
กดไม่ได้เด้อกดไม่ได้เด้อ
น่ารักจัง ใครนะน่ารัก
ไม่ได้
อุ้ยโหน่ารักจัง
อะไร
<laughs> น่ารักจัง
ไม่ได้ ไม่ได้เด้อเราจะได้จะเก็บเงิน
น่ารักจัง อุ้ยสารอนุถ่ายวิดีโออยู่นะนี่ น่ารักจัง
ไม่ได้เด้อเขาบอกอยู่
<laughs> ตีนใครเนี่ย <laughs> ตา ทำไมไม่สนใจนนุชเลยอ่ะ ฮะ
ยังมีตัวนี้นะ
<laughs>
นนุชเป็นหน้าครบแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย
ป้าเพิ่งแว่ง
นอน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  บ๊ายบายนอนหลับฝันดีค่ะ
แล้วนอน
<laughs>